ครับสวัสดี ผู้ที่กำลังรับชมทุกคนนะฮะ เอ่อ รังนี้นะครับต่อ โพรงนะครับ รังที่สามนะครับที่ผมได้ย้ายมารังนี้ย้ายมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ย้ายมาเนี่ยจริงๆเดือนเดือนกรกฎาเนี่ยไม่ไม่ไม่ควรย้ายแล้วนะครับเพราะว่ารังมันโตมากแล้วนะ แต่ตัวนี้รังรังตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในโพรงโพรงไม้นะครับ ก็ ไป ย้ายมาทุลักทุเลมากนะครับ แล้วก็จำเป็นต้องกำจัดต่องานที่มันไม่เข้ารังตอนตอนย้ายเนี่ยออกไปเยอะนะครับซึ่งเยอะมากด้วยนะ เยอะมากเกือบจะเกือบจะร้อยตัวนะครับที่ ที่ทำการ สังหารไปนะ ย้ายมาได้ จากวันที่ยี่สิบสองถึงวันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดนะครับ ก็ ห้าวันนะไอ้หก หกวันนะครับหกวัน นะ ต่องานทำงานดีนะครับเนี่ยขนเริ่มขนเอาไม้นะครับออกมาขนเอาน้ำหวาน ขวดที่ผมตั้งไว้ข้างหน้าเป็นขวดน้ำผึ้งนะครับใส่น้ำผึ้งไว้ให้ ให้เขามากินนะครับจะได้มีพลังงาน อืมรังนี้กล่องนี้นะครับพอดีผมออกแบบมาเพื่อที่จะ เปิดดู เปิดส่องดูข้างในได้แต่ว่า ส่องตอนพอพอจะมาส่องจริงๆก็ก็ส่องไม่ได้ครับเพราะว่าไอ้ต่อเฝ้าหน้ารังเขาเยอะนะครับ ต่อเฝ้าหน้ารังเนี่ย ประมาณเกือบจะสิบตัวนะครับตอนกลางคืนเนี่ยอยู่หน้ารังอยู่ข้างนอกเลยอยู่ข้างนอกดูอย่างเดียวอุด คือถ้าจะเปิดดูต้องอุดรูทางเข้าออกของเขาก่อนแล้วค่อย เปิดดูข้างในแต่เปิดเปิดไม่ได้ผมว่าจะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่าเขาสร้างรังมาถึงไหนแล้วนะครับ อันนี้อายุห้าวันนะครับก็เริ่มทำงานกันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนื่องจาก ต่องานเนี่ยถูกกำจัดออกเยอะ พอสมควรเพราะว่า เขาไม่ยอมเข้ารังครับก็เลยต้องจำเป็นต้องกำจัดเพื่อที่จะย้ายรังเข้ามา ใส่ลงกล่องนะครับ อันนี้เป็นต่อโพงนะครับเอ่อมีพี่นะครับพี่ที่ ที่ผมขอคำแนะนำของเขาตลอดนะครับ เขาแนะนำมาว่าให้เอาดินใส่กล่องด้วยนะครับเพื่อที่จะ จำลองธรรมชาติให้มันให้มันเหมือนเหมือนอยู่ในธรรมชาติจริงๆครับ แต่เนื่องจากรังนี้เนี่ยผมย้ายมาจากโพรงไม้นะครับผมก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ใส่ดินกับด้วยสถานการณ์มัน ไม่เอื้ออำนวยด้วยนะครับเพราะว่าผมทำคนเดียวนะ ผมไปย้ายคนเดียวมันก็เลย ทุลักทุเลหน่อยนะครับลำบากหน่อยนะครับ ก็ เราลุ้นนะครับว่าจะโตไหมนะแต่ผมคิดว่าน่าจะสร้างรังและโตนะครับอ๋อรังนี้ครับรังนี้ตอนผมย้ายมาเนี่ยผมรู้สึกว่าจะมีนางพญาอยู่สองตัวนะครับ พอมีตัวที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยที่อยู่อยู่ในรวงรังเนี่ยมีอยู่สองตัวนะครับ นะ ก็เลยคิดว่า เป็นนางพญาแต่ผมผมไม่อีกตัวหนึ่งผมไม่ค่อยมั่นใจเนื่องจาก เนื่องจากอ่า ลักษณะของตัวนางพญา ที่ผมเห็นเนี่ย มันเอ่อ คือจะคล้ายๆต่องานที่ตัวใหญ่นะครับแต่แต่ก็จะยังใหญ่กว่าเพื่อนอยู่นะครับใหญ่กว่าตัวอื่นๆแต่ก็ไม่เหมือนแบบไอ้นางพญาเพราะว่าก้นเขายาวนะครับก้นเขาจะยาวๆแต่ตัว แต่แต่ตัวที่ผมเคยเจอมาคือจะสั้นๆป้อมๆนะ ก้น ตรงก้นเขานะครับจะสั้นๆป้อมๆอ้วนๆนะครับ แต่ตัวตัวบางตัวที่ผมเห็นอีกตัวหนึ่งคือไอ้ก้นมันจะยาวๆผมก็เลย อนุมานนะครับผมเดาเอานะครับว่าน่าจะเป็นนางพญาอีกตัวหนึ่งนะ แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นนางพญาแน่นอนนะครับเนื่องจากไอ้เท่าที่สังเกตดูนี่คือมันแตกต่างมีความแตกต่างจากต่องาน ชัดเจนนะครับแต่ตัวหนึ่งนี่คือ คล้ายๆต่องานแต่ตัวใหญ่กว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่า ถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวผมจะถ่ายข้างในให้ดูนะครับ คือผมก็อยากดูข้างในเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะ แต่คือไม่สามารถที่จะเปิดดูได้เนื่องจากไอ้ตัวเฝ้าหน้ารูเนี่ยตัวเฝ้าทางเข้าออกเนี่ยเยอะนะครับ เกือบจะสิบตัวนะครับ น้อยสุดคือสองตัวแต่ก็อยู่ข้างนอกนะครับ ไม่สามารถที่จะอุดรูเข้าออกเขาได้นะ อ่าโอเคครับขอบคุณนะครับผู้ที่รับชม นะครับมาถึงตอนตอนจบของคลิปทุกคลิปนะครับฝากกดติดตาม นะครับเพื่อ อัปเดตนะครับว่า ไอ เลี้ยงต่อเลี้ยงต่อหลุมเอามาใส่กล่องไม้เนี่ย จะจะเป็นยังไงนะครับ อ่าฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณ ขอจบไว้เท่านี้ครับขอบคุณผู้ที่รับชม ทุกคนนะครับขอบคุณครับ